สวัสดีค่ะ FC หมอลำทุกคณะ และ FC แฟนคลับช่องฮักสตาร์พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่คมมาจมยัง ระวางทางให้มีความสุขเลยหลายยังดีที่ได้เริ่มต้น
ไฟลุกกลางโซเชียล พระเอกซันวงศธรขึ้นเวทีใหญ่ในนามวง The SP Band เจอดราม่าเสียงร้องยับ FC หมอลำลั่น ไม่ผ่านอย่างแรงไล่กลับไปร้องลิเกแบบเดิม ด้านแฟนคลับ SP ฮึดปกป้อง พร้อมตั้งข้อสงสัย ดราม่านี้เพราะเสียงไม่ดีจริง หรือไม่ดีเพราะอคติกันแน่
กลายเป็นประเด็นร้อนแรงสะเทือนวงการหมอลำทันทีค่ะทุกคน หลังจากพระเอกซันวงศธร พระเอกลิเกหนุ่มดาวรุ่ง ดีกรีรองแชมป์ไมค์ทองคำ7และเป็นแฟนหมอลำซิ่งชื่อดังแพรวพราวแสงทอง ได้รับโอกาสครั้งสำคัญ ขึ้นโชว์ในนามวง The SP Brand ร่วมกับแพรวพราวแสงทองบนเวทีใหญ่ กลุ่มปิดหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์หมอลำน้องใหม่แต่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างจัดกลุ่มปิดแสดงครั้งแรก เรียกว่าล้านแตกเลยก็ว่าได้ ทั้งคนดูหน้างาน 4,000 คน เท่างานทั้งในกลุ่มมากกว่า 6,700 คน ราคาบัตร 100 บาท ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างล้นเหลือในการทำกลุ่มปิดครั้งแรกเลยก็ว่าได้ ทว่าหลังจบงานแสดงที่หลายคนรอคอย แต่ดราม่ากลับลุกโชนสนั่นคำติชมเสียงพระเอกซัน กลับกลายเป็นชนวนให้เกิดดราม่าไฟลุกในโลกโซเชียล หลังโชว์เพียงไม่นาน กลุ่มแฟนคลับหมอลำสายวิจารณ์ และผู้ชมบางส่วนก็เริ่มแสดงความเห็นแบบไม่อ้อมค้อมในโซเชียลว่า เสียงพระเอกซันวงศธรไม่ผ่านอย่างยิ่ง บางคอมเมนต์ถึงขั้นใช้ถ้อยคำรุนแรง
อาทิ ร้องแบบนี้กลับไปร้องลิเกเหอะ เสียงไม่ใช่ทางหมอลำเลย กลับไปอยู่ที่เดิมไป และเวทีใหญ่ไม่ใช่ที่ทดลองเสียงนะน้อง กระแสตีกลับอย่างรุนแรงทำให้ FC หมอลำเกิดเสียงแยกเป็นสองฝ่ายชัดเจน ฝ่ายแรกคือ แฟนคลับหมอลำขาประจำที่มองว่าพระเอกซันมาทำวงร้องแนวเพลง การตัดสินใจที่ผิดพลาด เพราะสไตล์เสียงและลีลาการร้องยังไม่เข้ากับแนวทาง อีกทั้งยังนำไปเปรียบเทียบกับนักร้องคนอื่นที่มีประสบการณ์และเทคนิคเฉียบกว่า แต่ในอีกฝั่ง แฟนคลับบ้านแสงทอง และคนรัก SP จำนวนไม่น้อย ก็ออกโรงปกป้องอย่างเต็มที่ พากันคอมเมนต์ให้กำลังใจว่า ทุกคนก็เริ่มจากศูนย์ทั้งนั้น อย่าดูถูกความพยายาม เขาอาจไม่ใช่หมอลำแท้แต่มีความกล้าและตั้งใจ เวลาจะพิสูจน์ รักๆ ใครจะว่ายังไงพวกเราก็รักเหมือนเดิม
ท่ามกลางเสียงปะทะกันอย่างดุเดือดในคอมเมนต์ ก็มีแฟนคลับบางส่วนตั้งข้อสงสัยที่น่าสนใจว่า เหตุผลที่มีคนวิจารณ์รุนแรงเกินไปครั้งนี้ เป็นเพราะน้องซันร้องไม่ดีจริง หรือเพราะเขามีความใกล้ชิดกับแพรวพราวแสงทอง ศิลปินหมอลำซิ่งคนดังกันแน่ ซึ่งมีแฟนคลับบางกลุ่มไม่ถูกใจอยู่แล้วทำให้ดราม่าครั้งนี้เหมือนมีแรงเสริมจากความขัดแย้งเก่าข้ามวงเข้ามาปะปนกันหรือเปล่า ในหลายกลุ่มแฟนเพจ เริ่มมีกระทู้ตั้งคำถามและวิเคราะห์กันว่า ดราม่านี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องคุณภาพเสียงเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นเรื่องของสายสัมพันธ์ กระแสแอนตี้ และความขัดแย้งระหว่างกลุ่มแฟนคลับที่คุกรุ่นมาใช่หรือไม่
จนถึงตอนนี้ทีมงาน The SP Band ยังไม่มีการออกมาชี้แจงหรือพูดถึงว่าพระเอกซันรู้สึกยังไงกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครั้งนี้บ้าง แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ ชื่อของเขากลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวาง ทั้งเสียงด่า เสียงเชียร์และเสียงตั้งคำถามที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุด เรียกได้ว่าถ้ามองมุมบวก ท่ามกลางกระแสยี้ดราม่าครั้งนี้ ก็ทำให้ชื่อพระเอกซันวงศธรเป็นที่ถกเถียง และรู้จักกันมากยิ่งขึ้นในวงกว้างกว่าเดิมก็ว่าได้ค่ะทุกคน
ทว่าดราม่าในครั้งนี้ทำให้คำว่า เวทีหมอลำไม่เคยปราณีใคร มันยกคนขึ้นสูงได้ในชั่วคืนเดียว และก็เหวี่ยงคนตกลงมาด้วยคำตัดสินเพียงไม่กี่ประโยค เสียงของพระเอกซันวงศธรอาจไม่ไพเราะสำหรับบางคน แต่เสียงวิจารณ์ที่กรีดลึกยิ่งกว่าก็คือ เสียงจากคนดูด้วยหัวใจที่มีอคติ ดราม่าครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ศึกบนเวที แต่คือศึกในใจคนดูว่า สุดท้ายแล้ว เรากำลังตัดสินด้วยหู หรือกำลังตัดสินด้วยความเกลียดและอคติที่ฝังอยู่ในใจตั้งแต่ต้นกันแน่
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับประเด็นข่าวของคลิปนี้ที่แอดได้นำมาเล่าให้ทุกคนฟัง ทุกคนมีความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างก็สามารถพูดคุยผ่านช่องทางคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนวันนี้แอดก็ต้องลาไปแล้ว รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า